สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะเช้าบ่าย นะคะทุกคนค่ะวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะวันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะแยกรอบเช้าและรอบบ่ายส่วน FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันนะคะก่อนอื่นนะคะเราไปดูวันที่ 19 ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 19 นะคะใจให้เด่นรอบเช้า 3 และ 8 เด่นรอบบ่าย 0 และ 3 นะคะทุกคนรอบเช้ามา3 4 7 7 9 หลุดพี่น้องเลขเด่นประจำวัน มาทั้ง 4 และ 9 เลยรอบบ่ายเลขเช้า 3 กับ 8 หลุดหมด นะคะทุกคนรอบบ่ายจะให้ 0 และ 3 ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลใจมาเบิ้ลด้านหน้าเฉยเลยนะคะทุกคน เสียดายเนาะพี่น้องมา 3 3 1 5 4 นะคะเด่นมา 3 จับคู่หลุดนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาเลข 4 เลข 9 หลุด นะคะทุกคนใครตามเลขเด่นประจำวันก็ตามได้นะคะทุกคนห้อยมาทุกวันนะพี่น้องสังเกตดูก็ได้นะคะทุกคนค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ความมักความชอบดอกพี่น้อง คนเฮากับมักบ่คือกันเนาะค่ะใจเป็นผู้วางแนวทางให้เท่านั้นนะคะทุกคนเล่นบ่เป็นพี่น้อง สำหรับวันที่ 20 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 8 และ 2 เรามาดูความน่าจะเป็น 8998 8558 8008 8448 8778 8338 2882 2992 2552 2002 2442 2772 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 9 และ 5 ค่ะ 9 นะคะ 9889 9229 9009 9339 9119 9449 5 ค่ะ 5995 5885 5225 5005 55 51 15ประมาณนี้นะคะทุกคนมักก็ค่อยตามบ่มักให้ผ่านพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 8295 8998 8558 2882 2992 2552 9กับ5รอบบ่าย9889 9229 5995 5885 5225 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่ นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เลข5กับเลข0นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า8กับ2เด่นประจำวัน5กับ0เป็น8558 8008ติดคู่ตัวเด่น8558ค่ะทุกคน2ค่ะ2552 2002ติดคู่ตัวเด่น2552 9กับ5รอบบ่ายนะคะและ5กับ0เป็น9559 9009ติดคู่ตัวเด่น9559 5ค่ะ5550ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน นะคะทุกคนค่ะเป็นจังไดพี่น้องมักก็ให้ตามเด้อพี่น้องเด้อ บ่มักก็เลื่อนผ่านนะคะพี่น้องค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน ถ้าไม่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ